สวัสดีค่ะ
ลงเลยโหลดไปเลยโหลด
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแม่ๆแล้วก็ทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปตลาดอีกครั้งนะคะ แต่เราไม่ได้ไปซื้อของนะคะ จะไปภาษาค่ะ
ชีวิตของกระเทยมีแค่นี้แหละ
ชีวิตของกระเทยมีแค่นี้ค่ะ หลายผัวค่ะพี่น้อง จะไปหาผู้ชาย
เพราะฉะนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ใครจะดามงดราม่า
ใครจะดราม่าเรื่องหนูหลายผัวก็เรื่องของเขานะคะ อย่ามายุ่งนะคะ อันนี้มันเรื่องของหนูนะคะ อันก็บ่ได้ว่าอันว่าทุกคนว่าเฉพาะที่เขาดราม่าหนูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โปรดนะคะ โปรดนะคะ หลายคนอันที่ติดตามสาวเอื้อยก็สิฮู้เนาะว่าสาวเอื้อยหลายผัวหั้นนะเนาะ เขาก็สิเข้าใจจุดนี้หั้นนะ แบบคนอื่นก็สิบ่คือกันนะ กระเทยแต่ละคนก็สิบ่คือกันนะ แต่ว่าจุดของสาวเอื้อยคือหลายผัวนะพี่น้อง อย่างเช่นเพื่อนจ่อยนะ เพื่อนจ่อยมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่แบบอีเอื้อยนี้ อีหนูนี่ไม่แบบนั้นนะคะ มันคนละแบบกันนะคะ ก็ได้เหมือนกันแต่ก็มันไม่ได้เหมือนกันนะคะ
โอ๊ย ไปซะเนาะ
เพราะฉะนั้นนะคะจะดราม่านะคะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้แคร์เนาะ จะดราม่าก็ไม่ได้ว่านะคะ ก็ด่าไปเลยค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่เหนื่อยนะคะ ถ้าคุณมันไม่ปวดนิ้วหรือว่าไม่ปวดตาไม่ปวดอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะดราม่าก็ได้นะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ช่องคุณอาวนะคะว่าเธอหลายผัวก็ไม่ชอบประมาณนี้นะคะ <laughs> 3 ผัว 4 ผัวไม่ชอบเลย ไม่น่ารักไม่อะไรเนาะ ก็คุณแม่ๆทุกคนเนาะ FC ทุกคนที่ติดตามก็สิฮู้อยู่ว่ามันคือ
ไม่ชอบแค่คนเดียว อย่าไปใส่ใจ
แบบคล้ายๆคอนเทนต์นั่นเนาะคอนเทนต์แล้วก็ชีวิตของสาวเอื้อยก็จะมีแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละ จะมีสามีใครก็เรียกว่าคนนั้นผัวคนนี้ผัวแบบมันเป็นคำพูดติดปากเลยนะ เป็นคำพูดพูดเล่นพูดเล่นพูดหยอกคนอื่นเป็นนิสัยของแบบสันดานสาวเอื้อยนะว่าตรงคือเป็นสันดานของสาวเอื้อยนะคะ
นิสัยของกระเท ย
แต่ว่าทุกกระเทยคนอื่นก็ไม่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่ว่ามีผัวก็อาจจะมีเหมือนกันอยู่เนาะแต่ว่าสาวเอื้อยนี่คือแบบเห็นผู้ชายนี่คือผัวหมดค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ 3-4 คนนะคะ ทุกคนค่ะ
ผัวในมโนบ่ได้แม่นผัวในรับนอน
ที่ทำคลิปทุกวันคือผัวในมโนทั้งหมดนั่นแหละที่จริงก็เป็นผัวในมโน ไม่ได้ว่าจริงจังหรือว่าชีวิตจริง แต่ก็มีคิดบ้างนะอยากมีผัวจริงๆเหมือนเขาบ้างแต่ก็มันไม่มีไง
อืม
ก็เลยคิดไปเองคือนี่คือผัวเพราะว่าพูดเล่นพูดหยอกคนอื่นก็คือผัวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะคนที่ สาวเอื้อยพูดกับเขาเนาะแต่ว่า คนดูบางคนเนาะค่ะบางคน ก็มาดราม่าหนูไงว่าไหนผัว
ไม่สงสารหนูบ้างเลยเหรอ
ก็ไม่สงสารหนูบ้างเหรอที่หนูไม่มีผัวเนี่ย
ร้องไห้ด้วย ร้องไห้ก็
ไม่สงสารหนูบ้างเหรอคะ
อ๋อ
ไม่สงสารอีเอื้อยบ้างหรือไงที่แบบว่า
ไม่สงสารมันเหรอ
ไม่ มีผัวมันเขาไม่มีแต่ผัวในมานูประมาณนี้
ไม่สงสารหนูบ้างเลยเหรอคะ
สงสารหนูหน่อยนะคะอย่าดราม่าหนูนะคะ
อืม
สงสารอีเอื้อยคนนี้ด้วยนะ
หนูเป็นกระเทยก็ลำบากมากพอแล้ว
ใช่ค่ะผัวก็ยาก
หาผัวยิ่งลำบากกว่า
ยังจะมาโดนดราม่าอีกโอ้ ชีวิตหนูนี่จะไปรอดไหมคะเนี่ย
ไม่แคร์ค่ะ
แต่ก็ไม่แคร์นะคะ
เพราะว่าคุณแม่หลายๆคนให้กำลังใจเยอะ
ใช่คุณแม่และก็ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจก็มีเยอะนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ ส่วนคนดราม่าก็ ปล่อยเข้าไปค่ะตัดทิ้งวัดเลย ทิ้งกับป่าช้าได้ก็ยิ่งดีนะคะ วันนี้ก็นั่งรถกับคุณอา
ว้าย
อะไรคะเนี่ยควายควายควายคือตัวน้อยแท้ไอ้ควายตัวน้อยอีหลี ควายหลัดทางพี่น้อง
เอา
เอา
เขามองมึง
เอา
สายตาขวาง
ใช่ตาขวางว่ะ อันนี้คือเพิ่นมาเลี้ยงควายพี่น้อง
โทรศัพท์กูอยู่ใส่นี่
นี่ไง
เออจำไว้
จำไว้อยู่ แล้วก็จะไปตลาดกันนะคะพอในวันนี้ มีข่าวดีของคุณอาที่จริงก็สั่งมานั่นแหละ เคสโทรศัพท์กับ
ฟิล์ม
ฟิล์มมาถึงแล้วนะคะก็จะออกไปเอานะคะกับเบาไก่นั่นเองเพราะว่ารถโดยสารเข้ามา 3 โมง
แต่ว่าน้องเจนนะบอยูเดี๋ยวนี้นะน้องเจนบอกว่า ให้คนอื่นติดให้ซะเพราะว่าผักเรียกมานี่ ถ้าไปในห้างนะเดี๋ยวเขาติด เคสเอ้ยฟิล์มมันมีอันเดียว
ฟิล์มมีอันเดียว
เดี๋ยวมันติดบ่ได้แล้วมันสิ เหนียว
ยาวมาก ไปติดเคสเครื่องนี้ค่ะ
แต่โน้ตเก่าของอามันก็ติดไลฟ์เกิดอยู่แล้ว
แต่ว่าฟิล์มมันจะเป็นฟิล์มกันแตกนะครับเป็นฟิล์มธรรมดาใช่ไหมครับคุณอา
กับโบเน่ใจว่ะไปเบิ่งซะก่อน
ดู
197,000สองอย่างนะ
โอ้โหหนูว่าน่าจะเป็นของแท้หรือเปล่า
มันคือแพงกว่าบาทหรือพะโลแท้เนาะ
หนูอยากได้ฟิล์มกันเสือเขางันเพราะว่า
เนาะคันฟิล์มธรรมดามันก็แค่
ฟิล์มธรรมดาแค่15 16บอกกันแต่แบบ
20-30 พันเนาะ
รุ่นธรรมดาคือกันแต่แบบรุ่นธรรมดาก็ประมาณ20,000แค่มีราคาเนี่ยกับมี30ส่วนรายก็มีแต่30
มันสั่งเคสอยู่ไหนวะ
ที่แพงก็คือแพงกับเคสหรือเปล่าคุณดาว
มันบ่ถือใจกูอีกบ่จัก
แพงน้ำเคสหรือเปล่า
บ่ถือใจก็สั่งเอามาใส่ซะก่อน
ใช้ไปก่อนเพราะว่า
สะบัดคอทำไมคะหนู
มันคือสไตล์จนอาดัมก็จะว่าผู้สร้างอีลานี่เด้ จะมาสิสิทผมให้สเต็กไปสร้างภาษา เฮ็ดอะไรกับแบบสิทประมาณนี้แบบพี่น้องมันเคยอะนะ ก็แบบ จังซี่นะ <laughs> แล้วก็
มันคือความมั่นใจของหนู
แบบนี้อ่ะพี่น้องแบบปาดผมแล้วผ่านโอ้แบบมันคือ
มันคือความมั่นใจของหนูค่ะ
มันความมั่นใจของหนูคือสไตล์ของหนูไง
คือผู้ชายของหนูใช่ไหมคะเนี่ย เอ้าเขาคุณแนมหลังมา
ผู้ชายของหนูก็แนมสิคะเพราะเขาเห็นเมียเขา
อืม
อย่างนี้เลยค่ะผัวทุกคนจะเข้าใจนะคะว่าสาวเอื้อยมีผัวแต่ว่าผัวก็ไม่เคย
อ้าวนี่นะนี่พัวมึงอีกนี่
อ้าวไม่ใช่นี่
บ่าวอึ่งดิ
เพื่อนคุณอา ทุกคนรู้ FC รู้
นั่นล่ะแบบว่าแต่ยังบ่ทัน หลายผู้หลายคนยังบ่ทันฮู้ว่า ไผเป็นไผก็ธรรมดา
ค่ะก็แม่นธรรมดา
พอแบบว่าหลายผู้หลายคนฮู้จักขึ้นไปหลายๆแล้วก็เริ่มดราม่าแล้วบัด
เริ่มตอนนี้เริ่มมีดราม่าแล้วเพราะเมื่อก่อนเซอร์จะไม่มีดราม่านะคะ
คนเฮาเนาะ สิไปเฮ็ดให้มันถูกใจเบิดทุกคนทั่วโลกน่ะเป็นไปบ่ได้ดอก
ใช่ค่ะอ้าวค่ะ
เนาะ
ก็
การที่เราถ่ายคลิปก็เช่นกันเราสิถ่ายคลิปลงไปสิให้มันถูกใจทุกคน เบิ่ง ทั่วโลกเนาะเป็นไปบ่ได้
บางคนก็ไม่ถูกชะตาบางคนก็ว่าถูกชะตาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเราบ่สนใจสำหรับคนที่บ่ชอบ หรือว่าคนที่แอนตี้เราเราสิตัดมันออกไปจากชีวิตของเราจาก
ใช่ค่ะ
หัวสมองของเราเราสิตัดมันออกไปเราสิเก็บไว้แต่เฉพาะคนที่เขาเอ็นดูเมตตา เราชื่นชอบเรา เดี๋ยวก็ดีกว่าฮะต่อเราแล้วก็หวังดีกับเราแค่นั้นจบ สำหรับคนที่ไม่ชอบต่อให้คุณทำดีแค่ไหน
ก็ไม่ชอบอยู่ดี
มันก็ไม่ชอบคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้น ไม่แคร์
ไม่แคร์ค่ะ ไม่แคร์ค่ะ พูดตรงๆนะดูปากชัดๆนะไม่แคร์ค่ะ
จบนะ <laughs>
นี่เลยค่ะ
แคร์เฉพาะแม่ที่ชื่นชอบหนู
แคร์เฉพาะคุณแม่แล้วก็ FC ที่ชื่นชอบหนูนะหนูจะแคร์มากคือคนที่ชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจ แต่บางทีก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ช่างมันเถอะ เรื่องของเขาก็ปล่อยเขาไปค่ะตัดหางปล่อยวัดตัดหางปล่อยป่าช้าไป เขาจะไปอยู่จุดไหนก็เรื่องของเขาเขาจะมาดราม่าหรือไม่ก็ เรื่องของเขานะคะหนูไม่สนใจค่ะ เพราะว่าคนที่ให้กำลังใจหนูเยอะมากทั้งคุณอาแล้วก็แม่ๆทุกคนนะคะที่ชื่นชอบให้กำลังใจหนูเยอะมาก เพราะฉะนั้นแบบว่าคล้ายๆแบบว่ามีเงินเป็นล้านแล้วก็มีอันใบหนึ่งที่มันขาดนะแบบใบหนึ่งที่อัน ไม่อยากอยู่ด้วยไง ประมาณนี้แล้วก็มันก็หล่นไปแล้วจะไปเสียดายใบที่มันหล่นหรือว่าเราจะอัน เก็บใบที่อยู่ในมือของเราหรือในกระเป๋าของเราไว้ ประมาณนี้แล้วก็จะเก็บตัวที่มันอยู่ในมือของเราแล้วก็ในกระเป๋าเราไว้ที่มันดีๆนั่นนะที่มันไม่อยาก มันไปจากเรานั่นแหละก็
คนฟังงง
เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> คนฟังงง
ขนาดตัวเองยังงงเลย
เก็บแต่สิ่งที่ดีๆไว้
เก็บแต่สิ่งก็หมายถึงว่าเก็บแต่สิ่งดีๆไว้นะคะใบที่มันไม่ดีหรือว่าที่ มันขาดนั่นแหละ
สิ่งที่มันบ่ดีสิ่งที่มันเป็นอัปมงคล
ก็ทิ้งไป ก็ไม่เอาสาไม่เอามาใส่
ก็บ่ต้องเก็บมันไว้
กระเป๋าไว้ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ คนที่มาดราม่าก็ ทิ้งไปค่ะไม่สนใจ ส่วนคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจและก็ FC ที่ให้กำลังใจแล้วก็เก็บไว้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านสาวเอื้อยแล้วเด้อ
จากที่จะ
9 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว
โอเคพี่น้องจบคลิปแค่นั้น
โอเคครับพี่น้องครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ด้วยครับพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะคะพี่น้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ